สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูพามากิน หมี่ฮกเกี้ยนนะคะ อันนี้เป็นหมี่ฮกเกี้ยนอยู่ตรง อะไรนะวังจันทร์เหรอ บ้านใหม่ จันดี หาดใหญ่จันดี ที่หาดใหญ่จันดีนะคะ ระยองเรานะคะ แกลงนะคะ นี่เป็นร้านมากินประจำนะคะ มาทำงานมาส่งของ <laughs> ลูกค้า ก็แวะมาเที่ยวด้วยมากินด้วยนะคะ เมนูก็จะมีเป็นแบบ ร้านคนจีนนะคะฮกเกี้ยนแท้ๆนะคะ นี่ เป็น นี่นะคะ จะเป็นคุณลุงนะคะทำมานานมากแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่า เรามารอกินนะคะ ก็จะมีเป็นน้ำ กระเทียมดอง น้ำปลาเครื่องปรุงนะคะ จะเป็นเครื่องปรุง <laughs> กำลังกินข้าว <laughs> เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ เดี๋ยวรอนะคะ หนูสั่งเป็นบะหมี่น้ำไปนะคะ เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะคะ ถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็มาชิมได้นะคะ อร่อยมากค่ะ ปึ๊บเป็นสไตล์จีนนะคะฮกเกี้ยน ลูกค้าก็จะเข้ามา ค่ะเดี๋ยวเรารอกินข้าวกันนะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ กำลังผัดอยู่นะคะ ผัดอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวรอเขามาเสิร์ฟนะคะ มาแล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ บะหมี่น้ำนะคะ เส้นนุ่มนะคะนี่ ใส่เป็นน้ำ กระเทียมดอง พริก มาทั้งกินซีอิ๊ว แม่คนนั้น ใส่พริกนะคะเมื่อกี้ แฟนหนูกินเป็นอะไรนะผัด ซีอิ๊ว พริกป่นนะคะ พริกป่น น้ำส้ม น้ำส้มน้ำส้ม ต้องมาชิมนะคะหมี่ฮกเกี้ยนนะคะ แกงใช่ไหมนะ แกงปะ น่าจะแกงนะ
นครยังระยองอยู่
ระยอง น่าจะเขตระยองไม่แน่ใจ มาจ้ะ อ้าวฝนตก ร้านปิดเร็ว
โต
ฝนตกเลยเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย ฝนตกเลย ร้อนนะคะ ร้อนเหรอ อยากดูจุดเล็กก็ได้ มีเห็ดหูหนูด้วยนะคะ เอาถั่วไหมถั่วเขียว เดี๋ยวทานต่อนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมมาลองชิมกันนะคะ